สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับรายการลุยแหลกนะครับเราจะพาไปแหลกอะไรที่คนอื่นเขาไม่แหลกกันครับวันนี้เราจะมาตามร้านอาหารอีสานข้างถนนนะครับเดินตามมาครับผม เราจะมาหาเมนูเด็ดนะครับของที่นี่ครับ พี่ครับ
ครับ
วันนี้พี่มีเมนูเด็ดอะไรบ้างครับแบบแหลม
มีกุ้งโคโยตี้ครับ
ๆกุ้งโคโยตี้เหรอพี่มันคืออะไรพี่
ครับผม กุ้งเต้นครับ
กุ้งเต้นนะฮะ
ครับผม
งั้นจัดมาถ้วยหนึ่งเลยพี่
โอเคครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมไปนั่งรอนู้นนะครับผม
ครับผม
ไปเลยครับ
กันนั่งสังสรรค์กันจักวางในเวลา ว่างๆมาแกล้มร่วมกันบรรยากาศอยู่หน้าหลายคนมาเพิ่งเล่น
มาเลยครับ เอาละครับโคโยตี้มาแล้วครับเรามาดูกันว่าเมนูกุ้งโคโยตี้นะครับหรือว่ากุ้งเต้นเนี่ยมันมีส่วนผสมอะไรบ้างครับ อันดับแรกครับ นี่ครับ นี่คือ กุ้งสดๆครับยังดิ้นอยู่นะครับอ่านะครับก็จะมี หอมแดงครับหอมแดงอันนี้นะครับ อ่าพริกสดนะครับกับตะไคร้นะครับมีต้นหอมด้วยมีต้นหอมผักชีด้วยผักชีฝรั่งด้วยแล้วก็ก็ข้าวคั่วอ่าน้ำปงน้ำปลาอะไรเงี้ยครับผักอะไรสักอย่างครับเขาเรียกว่าผักอะไรนะที่เอาไว้ใส่กับก๋วยเตี๋ยวไก่อะโอ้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 เดี๋ยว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 ดูตามันสิมันบอกว่ากินฉันเถอะ อืม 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 โอ้โอ้โอ้ โอ้ สะบัดพริกเข้าตารสชาติก็รสชาติหวานๆเผ็ดๆนะครับเปรี้ยวๆมันๆครับ แบบในเนื้อเนื้อกุ้งนี่หวานมากนะครับ กุ้งสดเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ บอกได้นะครับว่า ถ้าใครไม่เคยกินของสดนะครับต้องมาลองครับมันมันมันสดแล้วมันหวานมากครับ อร่อยครับอร่อยครับแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะ วิธีการกินนะครับที่แท้จริงนะครับผมก็คือต้องจริงๆมันต้องอยู่ในถ้วยอย่างเงี้ยครับถ้วยใบนี้นะครับ ถ้วยใบนี้นะครับแล้วก็ เขย่าครับ เทคนิคก็คือ อย่าเขย่าให้แรงมากครับต้องเขย่าแบบ นะครับ สามสี่ทีนะครับ พอให้เครื่องมันคลุกเคล้านะครับผมถึงเนื้อนะครับแล้วก็นี่เลยครับ สุดยอดครับกินโดยการใช้ช้อนกลางนะครับ ตักใส่ปากครับ อ่ะ อ่าอ่าเงือออกเลยฮะอ่า ฮะอ่าเงือเออ อืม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  จะไปไหน เจ้าคือกุ้งเต้นเดี๋ยวเดี๋ยว อืม มาตามด้วยข้าวเหนียวครับปั้นเลยครับ อืม อืมเติมเติมหน่อยเติมหน่อย อืม อืม อืมรสชาติ นี่คือเสน่ห์ของอาหารอีสานครับ ของดิบๆอย่างกุ้งเต้นนะครับ ต้องลองครับ อ่า อืม อืมสำหรับร้านที่เรามากินนะครับก็คือ ร้านตรงซอยปรีดีพนมยงค์นะครับถ้าเราเข้ามาทางฝั่งสุขุมวิทครับผมตรงมามองขวาไปครับเจอร้าน Lawson ครับเลี้ยวเข้าซอยแล้วไปจอดรถครับผมเดินออกมานะครับเดินออกมาแล้วก็จะเจอร้านอาหารอีสานตั้งอยู่ สามสี่ ร้านครับร้านไหนก็ได้ แล้วก็ถามเขาว่ากุ้งโคโยตี้มีไหมนะครับถ้ามีสั่งเลยครับแล้วก็มาโดนซะ กินของดิบน่ะ อร่อย ผม confirm ครับ ลุยแหลก